สวัสดีครับพวกเรา Apostrophe
สวัสดีค่ะ พวกเราอะโพสทรอฟี่
S ผมแมทธิวครับ
หนูกีตาร์ค่ะ
วันนี้เราอยู่ในงาน BMC TV ครับ เป็นงานครบรอบกี่ปีเอ่ย
วันนี้นะคะเรามางานนี้นะคะ เป็นงานครบรอบ สี่ ปีนะคะของ BMC TV นะคะ
ซึ่งเราก็จะได้ออกไลฟ์สดของแบบออกทีวีเลยนะครับ สดออกทีวีเลยสำหรับงานนี้ด้วยนะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้แมทธิวกับกีตาร์เนี่ยจะโชว์อะไรนะครับ
แล้วก็อย่าลืมไปดูพวกเรานะคะใน Facebook BMC TV นะคะเขาไลฟ์สดทั่วโลกเลยค่ะ ไปไปเลย
สุดท้ายถึงแม้จะรักเธอมาแค่ ไหน จะต้องอยู่กันโดยไม่มีใจ ไม่สนใจกันก็ไม่ไหว แต่แล้วเรื่องราวครั้งนี้ที่เธอทำฉันจนทนไม่ไหว ไม่มีสิทธิ์ ให้น้อยใจ ที่ฉันหายไป ความรักที่ฉันยังมีเธอนั้นไม่เคยคิดที่จะดูแล ที่ฉันยังยืนตรงนี้ก็เพราะว่าใจฉันนั้นมันยังแค่ เธอเห็นฉันตัวอะไรคิดว่าฉันนั้นไม่มีหัวใจรู้ไหมไม่นานมันคงไม่ไหวและฉันก็พร้อมที่จะไป
ที่ชอบทาแผ่นหลังโอบกระชับพิงริมฝีปาก ช่างอ่อนนุ่มนุ่มนวลความหอมหวานกับบรรยากาศจึงกัดปากเก็บอารมณ์กับสัมผัสของเธอมองไปเรื่อยๆเรื่องราวความรักก็หมุนตามไป พอได้เห็นรอยยิ้มของเขาอ้อมกอดของเขาและเสียงหัวเราะในความหวานในความน่ารักความสดใสถ่ายทอดความรักอบอวลไปด้วยกลิ่นหอมของเธอ
อารมณ์ว่าละมุนมันกลมๆในหัวใจหลายคนเดินจูงมือเดินเล่นกันยิ้มให้กันยังอารมณ์ดีบางคนอาจคบหาดูใจกันอยู่บางคนก็โสดเลยเหงาใจสุดท้ายถึงแม้จะรักเธอมาแค่ ไหน เธอต้องอยู่กันโดยไม่มีใจ ให้สนใจกันก็ไม่ไหว แต่แล้วเรื่องราวครั้งนี้ที่เธอทำฉันจนทนไม่ไหว ไม่มีสิทธิ์ ให้น้อยใจ ที่ฉันหายไป ความรักที่ฉันยังมีเธอนั้นไม่เคยคิดที่จะดูแล ที่ฉันยังยืนตรงนี้ก็เพราะว่าใจฉันนั้นมันยังแค่ เธอเห็นฉันตัวอะไรคิดว่าฉันนั้นไม่มีหัวใจรู้ไหมไม่นานมันคงไม่ไหวและฉันก็พร้อมที่จะไป
ที่ชอบทาแผ่นหลังโอบกระชับพิงริมฝีปาก ช่างอ่อนนุ่มนุ่มนวลความหอมหวานกับบรรยากาศจึงกัดปากเก็บอารมณ์กับสัมผัสของเธอมองไปเรื่อยๆเรื่องราวความรักก็ หมุนตามไป พอได้เห็นรอยยิ้มของเขาอ้อมกอดของเขาและเสียงหัวเราะในความหวาน ในความน่ารักความสดใสถ่ายทอดความรักอบอวลไปด้วยกลิ่นหอมของเธอ
อารมณ์ว่าละมุนมันกลมๆในหัวใจหลายคนเดินจูงมือเดินเล่นกันยิ้มให้กันยังอารมณ์ดีบางคนอาจก็พาดูใจกันอยู่บางคนก็โสดเลยเหงาใจ ป้อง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 
ไม่เอา ก้อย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 
เอาแซ่ป้อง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 
ไม่เอา ก้อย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 
เอาแซ่ความรักที่ฉันยังมีเธอนั้นไม่เคยคิดที่จะดูแลที่ฉันยังยืนตรงนี้ก็เพราะว่าใจฉันนั้นมันยังแค่เธอเห็นฉันตัวอะไรคิดว่าฉันนั้นไม่มีหัวใจรู้ไหมไม่นานมันคงไม่ไหวและฉันก็พร้อมที่จะไปสุดท้ายถึงแม้เธอรักเธอมาแค่ ไหน เธอต้องอยู่กันโดยไม่มีใจ ไม่สนใจกันก็ไม่ไหว แต่แล้วเรื่องราวครั้งนี้ที่เธอทำฉันจนทนไม่ไหว ไม่มีสิทธิ์ ให้น้อยใจ ที่ฉันหายไป
ถ้าฉันหายไป
ถ้าฉันหายไป
แสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับกับ บี เอ็ม ซี ที วี นะคะ ครบรอบ สี่ ปีนะคะ
ครับก็ขอให้ B M B M C B M C ที วี อยู่คู่กับคนไทยทุกคนไปนานๆนะคะ
ก็นะคะอย่าลืมติดตามเพลงถ้าฉันหายไปใน YouTube ด้วยนะคะ
ครับแล้วก็ฝากเพจ Apostrophe S ของพวกเราสองคนด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้พวกเราเหนื่อยกันมากเลยค่ะ แต่น้องกีตาร์กับพี่แมทธิวก็ทำเต็มที่แล้วนะคะ แล้วก็อาจจะมีหลุดมากเพราะว่าพวกเรากดดันกดดันกันมาก
ครับเพราะว่านี่เป็นไลฟ์สดออกทีวีทั่วโลกครั้งแรกของพวกเรานะ
กดดัน
กดดันมากนะครับ ไม่ใช่กดดังนะ
เมื่อกี้หนูบอกกดดัน
โอเค การใครชอบนะคะ ช่วยกดไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนนะ มีกดอะไรบ้างกีตาร์กด
กด
กดไลค์
กด
แชร์
กด
subscribe กด
กด กด
กด
กดกระดิ่ง
ติ๊งติ๊งให้ด้วยนะคะ
ติ๊งหนองติ๊งหนอง
มาชูเนี่ยครับก็ขอฝากนะคะ เพจมีดีให้ดูกับทุกคนไว้ด้วยนะคะและกีตาร์ล่ะ
ขอฝาก TikTok พิชชี่กีตาร์นะคะ แล้วก็ฝากเพจ เป็น TikTok นะคะ Apostrophe Survival นะคะ
อ่าก็คือ TikTok Apostrophe Survival เป็น TikTok ของวงเรานะ เป็นคู่กัน วันนี้เนี่ยครับไปทิวและกีตาร์ Apostrophe
กีตาร์ S
S ก็ขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย สวัสดีค่ะ